สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวเอ็มช่องบ่าวเอ็ม DIY อีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนี่ครับ เป็น wireless microphone นะครับ ไมโครโฟนไร้สาย ยี่ห้อ Proplus นะครับ รุ่น RM แปดแปดแปด นะครับ ซึ่งไมค์ตัวนี้ก็ใช้งานมาได้ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วแหละนะครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้หยิบจับมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชม วันนี้มีโอกาสก็เดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆรับชมนะครับ สภาพกล่องก็ตามการใช้งานครับ ก็มีบุบสลายบ้าง ผมก็ได้แก้ไขนะครับนี่เรามาดูภายในกล่องกันนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับผมเป็นภาษาอังกฤษแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็นี่ครับอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องตอนที่เราซื้อจากตัวแทนจำหน่าย มันก็จะมีซีลพลาสติก หรือว่าถุงพลาสติกใส่มาทุกชิ้นนะครับ แต่ว่าผมได้แกะใช้งานแล้วก็เอาออกไปก่อน เพราะว่าเวลามาแกะแล้วถ่ายคลิป มันจะมีเสียงที่ค่อนข้างที่จะแสบแก้วหูนะครับ ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์มาให้ก็นี่ครับเป็นที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จ receiver จะเป็นที่ชาร์จแบบ micro ยู เอส บี นะครับหนึ่งสายมาให้ความยาวก็ประมาณ ศูนย์จุดแปด เมตร แล้วก็ receiver นะครับ หรือว่าตัวรับสัญญาณนะครับ ก็มีการรองรับคลื่นความถี่นะครับ ผ่านการอนุญาตจากกสทช.เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นแจ็คโฟนนะครับ แล้วก็เสาสัญญาณนะครับผม ถ้าเปิดใช้งานนะครับ นี่ครับ สถานะของไฟก็จะบอกที่ power แล้วก็มีสถานะไฟของไมค์ Channel A Channel B นะครับ นี่คือ receiver ครับ Proplus RM แปดแปดแปด นะครับ แล้วก็นี่ครับมีไมค์ลอยสองตัวนะครับ ไมค์ลอยไม่ได้แถมที่กันลื่นมาให้ แต่ว่าผมซื้อมาติดแล้วก็ไม่ได้แกะออกนะครับ เดี๋ยวมาดูหัวไมค์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อุ้ย โดนขาตั้งกล้องนะครับ นี่ครับ ก็เพื่อนๆสายเทคนิคสายเครื่องเสียงแบบ professional ก็อาจจะรู้นะครับว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน แต่ว่าผมเป็นผู้ใช้งานก็ให้ดูคร่าวๆรีวิวแบบ overview แบบนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดเข้าไปก่อนนะครับ อ่านะครับ ตัว หัวไมค์ก็จะมีการสกรีนรุ่นของไมค์นะครับ ส่วนกระบอกไมค์นะครับเป็น หรือว่าตัวไมค์นะครับ จะเป็นโลหะนะครับผม เป็นเหล็กนะครับ น่าจะเป็นเหล็กหล่อนะครับ ตรงท้ายไมค์ตรงนี้นะครับผม สามารถเปิดได้นะครับ ท้ายไมค์เป็นพลาสติกนะครับ ท้ายไมค์เป็นพลาสติก แต่ว่า ก็แข็งแรงอยู่นะครับ นี่ครับ ซึ่งท้ายไมค์ ก็จะเป็นฝาเกลียวที่ ขันยึดติดกับ นี่ครับ ของไมโครโฟนนะครับ อ่านะครับ นี่ก็เป็น ช่องใส่ถ่านนะครับ เป็นถ่านแบบถ่าน สอง เอ นะครับผม ทั่วๆไปของไมค์ลอยนะครับ แล้วก็ตรงที่ด้ามไมค์ก็จะมี ปุ่มเซตนะครับ หรือว่าปุ่มตั้งค่าอยู่ สาม ปุ่มด้วยกันนะครับ ปุ่มด้านบนเป็นปุ่มเซตนะครับ เอาไว้ กดเพื่อเปลี่ยนคลื่นความถี่นะครับ ในกรณีที่เราใช้งาน ในพื้นที่ที่มีความถี่คลื่นสัญญาณรบกวน เราก็สามารถที่จะกดเซตเพื่อเปลี่ยน channel ของไมค์ให้มันไปจับคลื่นความถี่อื่นนะครับ ที่ไม่มีคลื่นรบกวนนะครับ แล้วก็มีปุ่มบวกลบนะครับ เป็นปุ่ม volume นะครับ เพื่อ เพิ่มลดเสียงไมค์นะครับ ตัวนี้จะเพิ่มได้สูงสุดถึงระดับ ห้า นะครับ มีระดับ หนึ่ง ถึงระดับ ห้า แล้วก็จะมีปุ่ม power นะครับ ที่หน้าตัวไมค์แล้วก็จะมีหน้าจอเป็น แอล อี ดี หรือเปล่านะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ถ่านแล้วก็ ออนไมค์นะครับ ดูหน้าจอของไมค์ให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ พอใส่ถ่าน สอง เอ สอง ก้อนนะครับ ก็กดปุ่ม power แช่ไว้สักพักนึงนะครับ นี่ครับ ตัวสัญญาณไมค์ก็จะ ติดขึ้นมานะครับ ไม่รู้ว่ามันจะชัดหรือเปล่านะครับ ในกล้องอาจจะกระพริบ แต่ว่าของจริงไม่กระพริบนะครับ นะเราจะลองกดที่ปุ่มเซตนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตดูที่หน้าจอของไมโครโฟนนะครับ ผมจะกดปุ่มเซต หนึ่งครั้ง นี่ครับ Channel ไมค์มันจะเปลี่ยนไปนะครับ เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ยู หนึ่ง นี่คือเสียงเบาที่สุดนะครับ ปรับขึ้นไป ยู สอง ยู สาม ยู สี่ ยู ห้า นี่คือจะเป็นเสียงที่ ดังที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบนะครับ ลองดูว่าไมค์ตัวนี้น้ำเสียงเป็นยังไง แล้วก็ จะสามารถรับคลื่น ไวเลสได้ระยะประมาณกี่เมตร ไกลแค่ไหน เดี๋ยวเรามาทดสอบให้เพื่อนๆดูกันครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งอุปกรณ์กันก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราดูรีวิวแกะกล่องไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนำ receiver ตัวนี้นะครับ ไปต่อเข้ากับเจ้าลำโพงล้อลากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้ผมได้ต่อไมโครโฟนนะครับ เข้ากับตัวลำโพงล้อลากตัวนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ ถอยหลังไปนะครับ ดูในระยะว่ามันสามารถรับคลื่นความถี่ได้ในระยะประมาณกี่เมตรนะครับอ่ะผมจะตั้งกล้องถ่ายนะครับ คู่กับเจ้าลำโพงตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อให้มันได้ยินเสียงนะครับ แล้วก็เราจะมาดูในคลิปว่าผมเดินไปในระยะประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ เสียงมันจะหลุดไปที่ประมาณตรงไหนนะครับ ผมจะ กะระยะนะครับ เป็นระยะระยะไปนะครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้ผมก็ เดินถอยห่างนะครับ มาจากเจ้า ตู้ลำโพงนะครับ หรือว่า receiver นะครับ ที่เรา ตั้งอยู่กับ เจ้าตัวลำโพงล้อลากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดเสียงไว้นะครับ เปิดเสียงไว้ให้มันดังๆนิดนึงนะครับ เพื่อ ให้โทรศัพท์มันได้ยินนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มถอยมานะครับ ตอนนี้ถอยห่างนะครับ จาก ตัวลำโพงนะครับ ที่ อยู่ห่างจาก receiver ตอนนี้ก็ประมาณ หกเจ็ด เมตรได้นะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็ จะบันทึกเสียงผ่านโทรศัพท์ไว้นะครับ ตอนนี้ประมาณ สิบห้า เมตรนะครับ สิบห้า เมตรจาก receiver ที่เชื่อมต่อกับไมโครโฟนนะครับ ผมไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ ระยะตอนนี้นะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ไมค์ก็ยังรับสัญญาณได้ดีอยู่นะครับ ตอนนี้ผมจะเดินมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆนะ ตอนนี้นะครับที่เห็นอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นผมหรือเปล่านะครับ มันครับ ประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ สี่สิบ เมตร receiver ที่ต่อกับไมค์ ผมก็แทบจะเสียงจากลำโพงแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะบันทึกหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะไปไล่ดูวิดีโอย้อนหลังอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาในสวนแล้ว เดินเข้ามาในสวนแล้ว ไม่รู้ว่า กล้องจะเห็นหน้าหรือเห็นตัวผมหรือเปล่านะครับ แต่เนี้ย แทบจะไม่ได้ยินเสียงจาก องค์นะครับ ไม่รู้ว่าไมค์นะครับ ที่เรา เดินมาไกลขนาดนี้นะครับ สัญญาณ เชื่อมต่อกับ receiver หรือเปล่า อยู่นะครับในขณะนี้กลับไป ก็นี้ครับระยะประมาณ สี่สิบห้าสิบเมตรนะครับ พอผมเดินกลับมาก็ได้ยินเสียงจากลำโพงพอดีลมพัดมานะครับ นะครับครับในระยะนี้นะครับ ประมาณห้าสิบเมตร นะครับ ถ้านำไปใช้งาน ภาคสนามนะครับ บรรยาย นะครับ หรือว่าเป็นตู้ช่วยสอนนะครับ หรือว่า ขายสินค้าโปรสินค้านะครับผม เช่น มีกิจกรรมออก แรงสินค้า คิดว่าสามารถที่จะใช้งานได้ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครเดินโปรโมทสินค้าในระยะร้อยเมตรขึ้นไป โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Proplus เอฟ เอ็ม แปดแปดแปด ตัวนี้นะครับผม เป็น wireless microphone คลื่นความถี่ ยู เอส เอฟ ของแท้นะครับ ผ่านการรับรองคลื่นความถี่จาก กสทช.เรียบร้อยนะครับ สามารถนำไปใช้งาน ไม่โดน คุณ ตำรวจมาหิ้วไปแน่นอนนะครับ โอเคครับสำหรับการทดสอบ รีวิวเจ้าไมโครโฟน Proplus ราคารากหญ้าคุณภาพค่อนข้างดีนะครับ ผมก็ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนเหนื่อยแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าว เอ็ม DIY ด้วย หรือถ้าสนใจไมค์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ในคลิปไว้ให้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ก็ช่วงโปรโมชั่นก็จะมีราคาพิเศษอยู่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ